กาชาปองประจำเดือนสิงหาคมมาแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราไม่รอช้ากันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ไปเลยครับจึ๊บจึ๊บเอา ครั้งที่สอง รัวไปเลยฮะ3เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ถ้าเจ็บก็ขอเจ็บหนักๆแล้วเจ็บทีเดียวไปเลยครับ เป็น10ครั้งที่โคตรไร้สาระเลยทุกคน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Ragnarok Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็1สิงหากันอีกแล้ว ต้นเดือนกันอีกแล้ว ต้นเดือนเนี่ยเกม Ragnarok Mobile นะเขาก็จะมีการอัปเดตตู้กาชากันมาทุกเดือนเลยครับ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเปิดกันครับ ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนมาดูที่ตู้เนาะวันนี้คนหน้าตู้น้อยนะ สงสัยเป็นวันอาทิตย์มั้งคนแบบหายไปไหนกันหมด นี่เลยกับตู้กาชา Seaside Story นะครับ กาชาปองประจำเดือนสิงหาคมมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันสักนิดนึงก่อนที่เราจะไปเปิดเจ้าตู้นี้กันนะครับ ผมรู้สึกตู้นี้เนี่ยมันดูเงียบๆเหงาๆยังไงก็ไม่รู้ แต่ผมก็เปิดอยู่ดีครับ ไอเทมชิ้นที่1นะครับ ก็คือเจ้า 1%เนี่ย ก็จะเป็นหมวกปลาหมึกนะ บวก auto attack 15% อันนี้อาจจะดีสำหรับคนที่เล่นสายคิ แต่ก็ลดฮิตแล้วก็ลด cri ลงไป 30%นะ ก็ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าครับ ผมไม่ได้เล่นอาชีพสาย auto attack ด้วย แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นะสำหรับชิ้นนี้ ชิ้นที่ 2 ครับ Rainbow Love ตัวนี้เป็นส่วนปากครับ เหมือนกับกำลังดูดเจ้าโปลิงอยู่ครับ ตัวนี้ก็ skill barrier เวท skill damage barrier เวท ฮะ ก็น่าจะเป็น skill เวทหรือเปล่าแรงขึ้น 5%แล้วก็ลดการใช้ SP ไปอีก 5%ครับ ชิ้นที่ 3 เป็นส่วนหลังกันบ้างครับ นี่เลยก็จะเป็นเบ็ดตกปลารูปก้างปลาเนาะตัวนี้เอาไปเป็นแฟชั่นได้ไหมเนี่ย ทุกๆการ enhance ส่วนหลังบวก 1 ignore def บวก 0.1% enhance นะปัจจุบันมันจะเต็มที่ 170 นะครับ 170 ก็จะได้ค่า ignore def มา 17% ก็เท่ากับว่าหลังนี้เป็นหลัง ignore def 17%ครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้วเนาะไม่รู้อะผมว่า เอาไปใส่หลังอย่างอื่นดีกว่า ถัดมาเป็นส่วนหางครับ ก็จะเป็นโปลิงบินบินอยู่ข้างๆครับ ตัวนี้ก็น่ารักดีครับ อันนี้ส่วนหน้าให้ดูความสวยงามอะไรเนี่ย เอาถ้วยมาแปะหน้าเฉย แล้วก็ส่วน หลังอีกอันหนึ่งครับ เป็นอันนี้น่าจะเป็นเอามาแทนโล่ได้ด้วย ก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับ เอาไปใส่เป็นแฟชั่นอันนี้ โอเคครับ เราดูไปอย่างคร่าวๆแล้ว ไอเทมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่สำหรับเดือนนี้เนาะ แต่ก็จะต้องมาหา 1%กันไว้ครับในทุกๆเดือน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าครับ โดยในวันนี้นะครับผมมีเหรียญแมวอยู่ที่ 689 เหรียญแมว หวังว่าจะพอนะ ไม่เติมเพิ่ม แล้วก็มีเจ้าบัตรฟ้าเนี่ยอยู่ที่ 704 อันครับ ถ้าใช้บัตรฟ้าหมดแล้ว หวังว่าจะเข้าเหรียญแมวไม่เยอะ แต่ก็อยากให้อยู่ในงบของบัตรฟ้า อย่ามาถึงเหรียญแมวเลยขอร้อง โอเคครับ เดี๋ยวเราไม่รอช้ากันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ กับครั้งที่1 3 2 1ไปเลยครับจึ๊บจึ๊บเอา อันนี้นี่อันนี้ก็ได้ถ้วย ฟ้ามาเลยฮะครั้งที่2รัวไปเลยฮะ3โอ้โหเรียบร้อยครับครั้งที่4ครับ รัวไปเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ถ้าเจ็บก็ขอเจ็บหนักๆแล้วเจ็บทีเดียวไปเลยครับ6อ้าวอ้าวอึ๊บ6ทำไมมันแบบมีแต่ของ3ชิ้นล่างหมดเลยอะ7 8โอ้โห ได้อันนี้ก็คือเป็นส่วนหลังที่เป็นของ 5 6 7% แล้วนะครับ8ครับ9ครับ10ครับเป็น10ครั้งที่โคตรไร้สาระเลยทุกคน10ครั้งที่แบบโอ้โหอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเก็บของใส่กระเป๋าแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเปิดกันทีละ10ทีดีกว่าเนาะทุกคนอันนี้แลกรับได้เลยครับ นี่ตอนนี้มี4ชิ้นล่างแล้วขาด2ชิ้นบนนะครับซึ่ง2ชิ้นบนเนี่ยโอกาสออกก็คือน้อยที่สุดเลยเนาะ5 กับ 6% คือผมจะพยายามเก็บทุกชิ้นเพราะว่าอยากได้สมุดให้มันแบบว่าเพียงพอครับ เนี่ยเลือดต้อง120แล้วก็ Attack 1% อันนี้พลาดไม่ได้เลยครับโอเค10ครั้งถัดไปรัวไปเลยนะครับ1ครับ2 3 4 5ครับเฮ้ย6 7เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วได้แล้ว ได้ 1% มาเรียบร้อยแล้วครับครั้งที่7โอ้ก็ถือว่าเจ็บตัวอยู่เหมือนกันนะครั้งเนี้ย8ครับ โอ้ยเอาโปลิงมาเหอะ9 10ผมควรไปต่อหรือควรหยุดดีครับทุกคน ได้ 1% มาแล้ว อ่ะย่อยทิ้งให้หมดครับอีก1รอบ คราวนี้เราไปให้หมดบัตรฟ้ากันเลยครับทุกคน1ครับ2ครับเอ้ยได้แล้วนี่ว่าได้โปลิงแล้ว ผมกดรัวเฉย เรียบร้อยก็อยู่ในงบประมาณของบัตรฟรีครับยังอยู่ที่บัตรฟรีได้อยู่โอ้สบายใจ เก็บครบทั้งตู้เรียบร้อยแล้วครับไหนลองดูซิ แลกรับไปก่อน ไหนลองดูซินี่5 6 7 23 28 31ได้ครบทุกชิ้นเรียบร้อยครับตู้นี้เป็นอันเสร็จสิ้นไม่เข้าเนื้อครับแล้วก็เจ้าเหรียญแมวเนี่ยผมจะเก็บเอาไว้เปิดกล่องเงินครับเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวเขาจะเอากล่องที่เปิดเซนี่เนี่ยมาให้เปิด200กล่องครับก็คือจะใช้เจ้าเหรียญแมวเนี่ยถึง 1,200 อันด้วยกันผมว่าผมอาจจะเปิดหมดนะแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่า 1,200 กล่องเนี่ยผมจะได้เงินมาเท่าไหร่ครับขั้นต่ำมันจะอยู่ที่ประมาณ 100M แต่ผมอะก็หวังไว้ มากกว่าขั้นต่ำนิดนึงอะเนาะก็ขอสักแบบ500ได้ไหมก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนึงนะครับสำหรับเจ้ากล่องสุ่มเงินนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปใส่แฟชั่นของตู้ล่าสุดกันสักหน่อยดีกว่า มันออกเป็นแนว summer summer ก็เปลี่ยนชุดสักนิดหนึ่งครับ
A few moments later.
เรียบร้อยครับผมก็กลับมาแล้ว แล้วนี่ก็เป็นชุดที่ผมได้มาเนาะสำหรับตู้นี้ก็เอามาใส่เป็นแฟชั่นได้สวยๆเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็เหมาะกับสถานที่ตรงนี้เลยเนาะนี่เป็นชายหาดครับ แล้วก็มีน้องปลาวาฬสีชมพูตัวนี้ด้วยครับ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกาชากันอย่างนี้ในทุกเดือนนะครับ ดังนั้นทุกคนฝากคลิปกาชาของ Ragnarok Mobile ของผมเอาไว้ด้วยนะ ใครที่อยากมาลองเล่นเกมนี้นะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะ ไปกดดาวน์โหลดได้เลยจากแท็บเนาะทุกคนครับสำหรับ Ragnarok Mobile เนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมรู้สึกว่ามันยังสนุกอยู่นะ Guild War ลงดันอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างทำระบบออกมาได้ดีเลยทีเดียว เล่นได้แบบไม่เบื่อเลยครับ เกมนี้หาจุดตันของเกมยากมากๆ ใครจะไปถึงแบบว่าจุดตันของเกมยากมากๆ ส่วนใหญ่ก็จะยอมแพ้แล้วก็เลิกเล่นกันไปก่อนครับ ก็ใครยังเหลือรอดอยู่ หรือว่าใครอยากมาลองเล่นก็อย่าลืมไปกดโหลดกันนะครับ เชื่อผมเชื่อผมเกมนี้มันสนุกจริงๆครับ ยังเล่นได้ต่อไปเรื่อยๆเลย แล้วเขาก็ยังอัปเดตต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอาชีพในอนาคตเนี่ยก็จะมีมือปืนเพิ่มมาอีกนะ อันนี้น่าสนุกมากครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคลิป Ragnarok Mobile เนาะสำหรับคลิปนี้ผมสึสึแล้วก็ NX01 นะครับ ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
Next time, let's go fish blasting together.